หกหมื่นอ่ะ
อ่า
อืมกับลูกตายมาแล้วสามตัว
ครับผม
ตอน
เป็นโรค lumpy skin นะอ่า
ลำปี จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับผม คือถ้าเรามองจุดที่ว่ามันขาดทุนเนี่ย ทุกข์แน่นอนนะ
จ้ะคือคือแม่ลูกก็บอกนะแม่ไม่ต้องไปอะไรมากมายทำให้ใจสบาย อย่าไปคิดกำไร
อ๋อ
อย่าไปคิดขาดทุน คือเขาไม่รู้เรื่องนี่ก็ก็เอาหญ้าเอาฟางให้เขากิน ก็ดูเขาแบบนี้แหละค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้ผมชอบนะ อย่ามองที่เขาเรียกว่าสิ่งที่มันผ่านมาเนาะที่มันล้มเหลวนะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
อ่า
เราต้องได้นะเราต้องได้ไม่ไม่คิดค่ะ ไม่คิดคืออันไหนมันผ่านผ่านผ่านแล้วก็อยู่ไปอยู่ไปนะ
อืม ครับผม
อืม
ให้จำแต่สิ่งที่ดีความสุขก็คือการได้เลี้ยงจริงๆนะ
จ้ะไม่รู้ ใช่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 อายุเราไม่รู้จะถึงตอนไหน
อืม วัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับคุณยาย
กินฟางก็ก็มีหญ้าผสม
แค่นั้นนะ
ค่ะ
ไม่มีกากน้ำตาลไม่มีหัวอาหารนะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มี เพราะว่ายายไม่กลัวเขาติด
อ๋อ
พอพอเราไม่มีเงินซื้อแล้วเขาจะเอาที่ไหนกิน
โอ้คำพูดนี้
คนอื่นเขาให้กากน้ำตาลโรยกับฟางอะยายไม่เอายายกลัวเวลาไม่มีแล้วมันจะผอม
อ๋อ อืม
ใช่ จริง
ครับผม ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเลยแหละครับ <chuckles>
ๆ ค่ะตอนแรกนี่ยายเอาอะไรนะเกลือแร่นะเกลือแร่มาให้กิน
อา
มาให้เขาเลียนะเสร็จแล้วเขาทำตก เสร็จแล้วเสียดายก็เลยไม่ได้ให้เลยตอนนี้ก็เลยให้ฟาง
ครับผมอ่า สรุปแล้วนะ คุณยายบอกว่าถ้าเกิดว่าซื้อให้กินเนี่ย มันต้องซื้อให้กินตลอด
ใช่ เพราะว่ายายไม่มีตังค์ไง ลูกก็กว่าจะส่งมา
อืมสวัสดีครับคุณยาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คือวัวของคุณยายนะ
ค่ะค่ะค่ะ
มีทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
มีหนึ่งสองสามสี่กับลูก
สี่ตัว
ค่ะ
เลี้ยงมานานแล้วหรือยังครับคุณยาย
ตั้งแต่ปีหกสามค่ะ ก็ออกไปเรื่อยๆ ทยอยออกทยอยออก
หกสามก็ช่วงราคาดีๆเลยนะ
โอ้จ้ะ
ซื้อมาแพงใช่ไหมครับนี่
ตัวละหกหมื่น
ตัวละหกหมื่น
หกหมื่นสามหมื่นก็ตายช่วงโควิดนั่นแหละค่ะ
อื ม อ๋อมีตายด้วย
มีตายค่ะ ซื้อมาหกหมื่นมาตายซ้ำทั้งลูกทั้งแม่ โอ้ยหมดกัน
อ๋อ ครับผม ซื้อมาช่วงราคาดีๆเลยนะ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ตายไปด้วย
ตายเขาให้ราคาแค่หมื่นบาท
อ๋อ
วัวหกหมื่น
ครับผม ทำไมตอนนั้นถึงได้มาเลี้ยงวัวครับคุณยาย
อ๋อ พอดีแก่แล้วค่ะ ก็เลยมาดูแลแทนลูก
อืม
ลูกไปทำงาน ส่งเงินมาให้เลี้ยง ก็คือมีแต่ของลูกหมดละค่ะนี่ส่งมา
อ๋อ เลี้ยงให้ลูกนะ
จ้าจ้า
ครับผม แต่ว่าเริ่มต้นนี้ก็คือซื้อมาเลี้ยงช่วงปีหกสาม
จ้าจ้าจ้า
ช่วงวัวราคาดีๆเลยนะ
จ้า
แล้วพวกนี้ล่ะครับ เป็นวัวยังไงที่ซื้อมาหรือว่ายังไง หรือลูกหลานของเขา
อันนี้คือลูกซื้อมานี่ อันนี้แหละค่ะ นี่ห้าหมื่นค่ะ
อ๋อ
เป็นแม่ของตัวนู้น แล้วก็เป็นแม่ของตัวนู้น
แป๊บหนึ่งนะครับ
นู่นนู่นนู่น
ตัวนี้ห้าหมื่น
ค่ะ
ช่วงราคาดีๆนะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
อ่ะอันนี้ได้ลูกชาย อันนี้ลูกสาว
ให้ลูกมาแล้วสองตัว อืม
สองตัว
คุณยายเลี้ยงมาช่วงปีหกสามเนาะ
ค่ะ
คอกวัวนี่สร้างมานานแล้วหรือยังครับ
พร้อมกันเลยค่ะ
พร้อมกันเลยนะ
คือพร้อมกันกับซื้อวัวมาใส่เลยจ้ะเป็นเงินของลูกหมดเลย
อ๋อ ครับผม
ลูกชายเมื่อกี้
อืม
อันนี้ก็คือเป็นสระโคกหนองนา
ครับผม แสดงว่าลูกชายนี่ตั้งใจว่าจะเลี้ยงวัว
ค่ะ
คุณแม่ก็เลยช่วยเลี้ยงให้
ค่ะ อนาคตลูกก็จะมาอยู่ด้วย ค่ะลูกชายเมื่อกี้น่ะ
อ๋อ คือเขาตั้งใจที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะอ๋อ
ค่ะค่ะค่ะ มาดูแลแม่ด้วย
ครับผม แต่ผมเท่าที่สังเกตนะ คอกวัวของคุณยายแห้งสะอาดมากๆเลยนะ
บ่
ครับผม
จริงบ่
ปกติถ้าคอกวัวที่ไหนมันจะเละ มันจะแฉะนะ
อ๋อ อันนี้ยังไม่เคย ยังยังค่ะ แต่มีฟางยังไม่ได้กวาดออก
คุณยายเอาขี้วัวออกทุกวันไหม
เอาออกไปใส่นู่นก็ก็อย่างนี้นานแล้วค่ะ ก็เอาเดือนเดือนห้าเพราะว่าขุดออกขุดออกช่วงที่เขาจะมาอยู่ในคอก
อ๋อ
จะเอาออกไปเลยออกไปหมดเลย
ขนไปให้หมดเลย
จ้ะไปใส่ที่สวนที่นานู่นนะคะ
ครับผม
เพราะว่ามีนาอยู่
คือช่วงเดือนห้านี่ก็เอาขี้วัวออกมาเลย
ค่ะค่ะ
แล้วก็เอาดินเข้าแทน
แล้ว ไม่ไม่ไม่ใส่ดินค่ะ
ขุดไปให้ให้ถึงแค่หน้าดินอ๋อครับผม
ค่ะ ก่อนที่เขา ก่อนที่จะเอาเขาเข้ามาอยู่ไม่งั้นมันจะเปียก
อืม ครับผม เราจัดการอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับผม แต่แปลกใจนะ เมื่อกี้ผมไปนะ มีแต่ มีแต่ตมเลยนะ
บอก
อ่า แล้ววัวก็นอนไม่ได้เลยนะ
เอาไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
เออ
ต้องทำความสะอาด
ข้อดีของคอกวัวแห้งๆเนี่ย มีข้อดีอะไรบ้างครับคุณยาย
ก็คือจะมันจะไม่มีเชื้อราแล้วก็โรคเข้ามาต้องฉีดใส่ปูนขาวรอบๆด้วย
อ๋อ คุณยายใส่ปูนขาวด้วย
ค่ะ จะได้ไม่มีแบบอะไรละเข้ามาเนาะ
แมลงงูอะไรนะอ๋อ
ใช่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 
โรย
โรยแล้วก็ อันนี้มันหมดเชื้อแล้วนี่
อ่าอ่า
อืมก่อนหน้านี้
โรยอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งหรือว่าไงครับ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่สะดวกนะ
ค่ะ
ครับผม ไปดูที่ไหนมาครับ ใช้ปูนขาวโรยคอกวัวเนี่ย
อ๋อในคลิปอย่างนี้แหละค่ะ ในโทรศัพท์ดูตามอ่าดูตาม
อ๋อดูของเขามา แล้วทำไมตัวผู้ตัวนั้นถึงได้แยกไว้ตัวเดียวครับคุณยาย
อ๋อ พอดีเขาจะเป็นสัตว์ กลัวเขามานี่ เพราะว่ามันยังไม่ถึงสองปี
อ่า
จะเอาไว้พ่อพันธุ์
จะเก็บตัวนั้นไว้ทำพ่อพันธุ์
จ้ะ
ทำไมถึงอยากเก็บไว้ครับคุณยาย
คือมันสวย พ่อเขาสวย
อ๋อ
แม่เขาก็สวย
ครับผม
จ้ะ
แล้วมีคนมาขอซื้อบ้างไหมครับตัวผู้
เขาซื้อซื้อตลอดแต่แม่โอ้กลัว
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
ก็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 เห็นในโทรศัพท์เนาะ
อ่า
เขาซื้อเสร็จแล้วบอกว่าโอ๊ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเสร็จแล้วเวลาเขาจะไปเขาจะลูบหัวในโทรศัพท์
อ่า
พอไม่ถึงสองสามชั่วโมง อันนี้นอนตายแล้ว กลัวในโทรศัพท์อ่ะ
อ๋อ
คือยายเห็นในนั้นยายก็กลัว บางทีก็จะเอาไปซ่อนเอาไว้ เขาอยากได้แต่รุ่นนี้แหละค่ะ
อืม เขามาขอซื้อเลยใช่ไหมตัวละเท่าไหร่ครับคุณยาย
เขามาขอซื้อ เขาไม่บอกราคาเพราะว่ายายไม่ขาย
อ
ยายจะเอาไว้ทำพันธุ์
ืม ตั้งใจจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะ
จ้ะ
ครับผม เคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาก่อนไหมครับคุณยาย
พรุ่งนี้แหละค่ะพรุ่งนี้
เพิ่งเลี้ยงครั้งแรกเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเลี้ยงวัวครั้งแรกนี่
ก็สนุกดีค่ะ สนุกดีตอนเย็นมาก็ออกมา เพราะว่ามาดูเอ่อแบบนี้แหละค่ะก็สบายตา
ครับ
เช้ามาก็มาเย็นมาก็มาดู
อืม ครับผม
ก็มีลุง
อ่า
ดูให้
ครับผม
ค่ะ
ความสุขที่ได้รับจากการเลี้ยงวัวเป็นยังไงบ้างครับคุณยาย
ค่ะ ก็ดีค่ะ สุขภาพดี ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายคือมันดูปลาเอาหัวอาหารให้ปลาก็ดูนั่งดู
อ่า ธรรมชาติที่เราสร้างนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
อ่า ครับผม
บางทีก็ยายตอบไม่ถูกด้วย
อ่า ไม่เป็นไรครับคุณยาย
จ้ะ
คือปกติบางคนเขาบอกว่าเลี้ยงวัวมันเหนื่อย
มันเหนื่อยตรงไหนมันเหนื่อยก็เราสู้ไงใจเราชอบใจเราถ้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 าเราคิดว่าจะเลี้ยงมันเราต้องชอบเราต้องรักในตรงนี้
อื
ไปทำงานที่ไหนเราต้องรักถ้าไม่รักก็โอ้ยไม่ได้หรือมีห่านมีอะไรมาปล่อย
ม อืม ครับผม แต่ผมชอบที่คุณยายบอกนะ ว่าถ้าใจชอบเนี่ยมันต้องรัก
จริงๆจริงๆคุณลูกจริงๆจริงๆ
อืม วัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับคุณยาย
กินฟางก็ก็มีหญ้าผสม
แค่นั้นนะ
ค่ะ
ไม่มีกากน้ำตาลไม่มีหัวอาหารนะ
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีเพราะว่ายายไม่กลัวเขาติดพอพอเราไม่มีเงินซื้อแล้วเขาจะเอาที่ไหนกิน
อ๋อ โอ้ คำพูดนี้
คนอื่นเขาให้กากน้ำตาลโรยกับฟางอะยายไม่เอายายกลัวเวลาไม่มีแล้วมันจะผอม
อ๋อ อืม
ใช่ จริง
ครับผม ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเลยแหละครับ <chuckles>
ๆค่ะตอนแรกนี่ยายเอาอะไรนะเกลือแร่นะเกลือแร่มาให้กินมาให้เขาเลียนะเสร็จแล้วเขาทำตกเสร็จแล้วเสียดายก็เลยไม่ได้ให้เลยตอนนี้ก็เลยให้ฟาง
อา ครับผมอ่า สรุปแล้วนะ คุณยายบอกว่าถ้าเกิดว่าซื้อให้กินเนี่ย มันต้องซื้อให้กินตลอด
ใช่เพราะว่ายายไม่มีตังค์ไงลูกก็กว่าจะส่งมาให้เนาะไหนกับค่าเทอมลูกค่าเทอมหลาน
อื ม ครับผม อืม
อืม
ถ้าเราฝึกแบบธรรมชาติ มันก็จะกินแบบธรรมชาตินะ
จ้ะ ค่ะก็ปลูกหญ้าไว้ฝั่งนู้นก็เก็บนิดๆหน่อยๆเกี่ยวให้นู้นหลังนู้นหลังจ้ะก็มีหญ้า
อืม ครับผม พอได้พอได้กิน
จ้าจ้ะนี่มาผสมกับฟาง
ผสมกับฟางด้วย
จ้านี่นี่นี่กิน
ทำไมคุณยายถึงเอาหญ้าผสมกับฟางครับ
มาโรยคือเขากินแต่ฟางกับสงสาร
อ่า
ก็เลยให้กินหญ้าข้างบนเอาหญ้ามาใส่ให้
อ๋อใส่ด้วยกันนะครับ
จ้ะแต่เขากินฟางดีนะนี่
อืม วัวพวกนี้นะ
จ้ะ
คือปกติผมไปบางคอกนี่ วัวจะไม่ค่อยชอบกินฟางเท่าไหร่นะ
โอ้นี่แม่เอานี่ยายเอาให้ตลอดนี่นี่เขากินนี่
อ๋อ กินดีมาก
ค่ะเขากินคำแบบใหญ่เลย
ๆ อ๋อ อันนี้ฟางนาของเราเองเลยเหรอครับนี่
ค่ะอัดเองเลยค่ะนี่
โอ้ สีสวยนะยายนะ
จ้าเอาลูกอ่ะกินฟางให้ดูสิมา
<chuckles>
มากินฟางให้ดูหน่อยมา
วางบนพื้นอย่างนี้เลย
ค่ะวางตรงนี้มันต้องกินแบบนี้ค่ะอันแม่ลูกเขากินตรงนั้น
อ๋อ ครับผม
เห็นเลยค่ะ
ตั้งแต่เลี้ยงนะ วัวเคยเป็นโรคขาอ่อนแรงบ้างไหมครับคุณยาย
ไม่มีนะ
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่ยังไม่เจอเลยเนี่ยนี่แต่ถ้าขังคอกแบบนี้กลัวนะ
แล้วคุณยายจะจัดการยังไงบ้างครับนี่ จะเอาไปผูกข้างนอกบ้างไหม
ดูแลอย่างนี้เลย ยังยังยังเลยค่ะฝนตก
อ๋อ
ถ้าฝนไม่ตกก็จะรอบๆนี่เลยค่ะ
ผูกแถวๆนี้นะ
จ้าจ้า
อ๋อ
แถวนี้แหละ
ทำไมคุณยายถึงอยากจะผูกวัวออกข้างนอกครับนี่
ให้มันได้เดินจะได้แข็งแรงค่ะถ้าอยู่ในคอกแล้วมันขามันกลัวขามันจะอ่อนอะไรอย่างนี้นะเนาะ
อื ม
จ้ะ ก่อนนี่ตอนแล้งๆก็ผูกแถวนี้แหละค่ะ
ครับผม เอาง่ายๆคือถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนี่ออกข้างนอกแน่นอน
จ้ะออกให้มันได้เดินไงค่ะออกกำลังจะได้ขามันจะ เพราะว่าเอาไว้แต่ในคอกเดี๋ยวขามันจะอ่อน
ครับผม ออกครั้งหนึ่งนี่นานไหมครับคุณยาย
ก็ ตอนบ่ายๆก็เอาคอกเข้าเอาเข้าคอก
อืม ก็คือออกตอนเช้า
จ้าตอนเช้าจนบ่ายๆถ้ารู้ว่าฝนจะตกก็เอาเข้ามาให้เขาได้เดินบ้างสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะ
ครับผม อ่า
อืม
พอได้เดินนะครับนะ
จ้าจ้าจ้า
ครับผม แต่ผมแปลกใจนะ คอกวัวเนี่ยใส่แผ่นใสเนี่ย
ค่ะ
ทำไมถึงได้ใส่แผ่นใสเว้นอันเว้นอัน
คือเวลาหน้าหนาวเนาะมันจะมืด
อ่า ครับผม
ยายก็อยากให้มันส่องลงมาเห็นวัวนะ
อ่า เหมือนเหมือนหลอดไฟนะ
เวลา
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่มันจะได้มีแสงสว่างลงนะ
ครับผม
ยายคิดว่านะ ตอนช่างเขาทำ
อ่า อ่า นี่เป็นคนบอกเขาเองเลยนะ
ค่ะบอกว่าเอาซื้อมาให้เขาให้เขาให้ช่างเขาเอามาให้เลยแล้วใส่ผัดกัน
อ๋อ ครับผม หนึ่งละสว่างแน่นอน
ค่ะ
ครับผม แล้วผมมองนะ
จ้ะ
มันอาจจะทำให้มันแห้งได้ก็นะ
จ้ะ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 
อ่า อาจจะมีส่วนเลยเนาะ
จ้ะ
ครับผม อันนี้คือน้ำของคุณยายนะ
จ้ะ
เมื่อกี้คุณยายบอกว่าน้ำหมดแล้ว ต้องใส่
ค่ะต้องเอาไปเททิ้งค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเชื้อมีอะไรต้องล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาตั้งเอาไว้ให้วัวกิน
อ่า อ๋อ
กลัว เพราะว่าช่วงนี้เชื้อโรคมันเยอะ
อื
จ้ะ
ม บางคนไม่ทำอย่างนี้นะ บางคนเขาจะเติมลง
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องออกทิ้งจ้ะต้องเอาออกไปทิ้งแล้วก็เอาเปลี่ยนใหม่
อืม ครับผม
ทุกครั้งเลยค่ะ
ใส่ใจมากนะ หลายอย่างเลยนะผมว่านะ
ค่ะก็คือกลัวนะนะลูกเขาอุตส่าห์หาเงินมาให้ยายเนาะให้ยายได้ซื้อนั่นซื้อนี่ลงทุนนะยายน่ะแต่ติดหนี้ธกสด้วยแหละ
อ่า
จ้ะ
อืม
ก็เพื่อลูกเนาะ
ครับผม
ก็สบายใจเนาะ
ทำไมถึงว่าสบายใจครับ
ค่ะก็ได้ดูแบบนี้ไม่ต้องไปสุงสิงอะไรมากมายกับชาวบ้านนะ
อ่า
ใช่
อยู่คอกวัวดีกว่านะ
ใช่ใช่เช้ามาเย็นจ้ะจ้ะจ้ะ
มีความสุขกว่านะอ๋อ แล้วได้มองไหมครับว่ามันขาดทุนหรือกำไรเนี่ย
โอ้เรื่องขาดทุนนี่ไม่ต้องไปพูดมันหรอกค่ะเราไม่เอาเราเราอยู่ของเราแบบนี้แหละค่ะ
อืม
ถ้าขาดทุนมันขาดอยู่แล้วแหละไอ้ที่ตายไปน่ะหกหมื่นน่ะ
อืมอืม อ่า
อืมกับลูกตายมาแล้วสามตัว
ครับผม
ตอน
เป็นโรคลัมปีสกินนะอ่าครับผม
ลำปี จ้ะจ้ะจ้ะ
คือถ้าเรามองจุดที่ว่ามันขาดทุนเนี่ย ทุกข์แน่นอนนะ
จ้ะ คือคือแม่ลูกก็บอกนะแม่ไม่ต้องไปอะไรมากมายทำให้ใจสบายอย่าไปคิดกำไรอย่าไปคิดขาดทุน
อ๋อ
คือเขาไม่รู้เรื่องนี่ก็ก็เอาหญ้าเอาฟางให้เขากิน ก็ดูเขาแบบนี้แหละค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้ ผมชอบนะ อย่ามองที่
ค่ะ
เขาเรียกว่า สิ่งที่มันผ่านมาเนาะ ที่มันล้มเหลวนะ
ค่ะ จ้ะ
อ่า
เราต้องได้นะเราต้องได้ไม่ไม่คิดค่ะไม่คิดคืออันไหนมันผ่านผ่านผ่านแล้วก็อยู่ไปอยู่ไปนะ
อืม ครับผม
อืม
ให้จำแต่สิ่งที่ดี
จ้ะไม่รู้
ความสุขก็คือการได้เลี้ยงจริงๆนะ
ใช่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 อายุเราไม่รู้จะถึงตอนไหน
อืม
วันเราไม่รู้เนาะ
ครับผม
จริงๆนะคุณลูกจริง
อ่า อันนี้คือฟางที่คุณยายให้วัว
ๆอัดมาค่ะ
อ๋อกินทุกวันไหม
อัดนู่น จ้ากินทุกค่ะ
ครับผม ตัวผู้ตัวนี้ผมว่าสวยนะ
ค่ะนี่แหละถึงอยากได้
อืม
กลัวแต่เขา กินลูกกินกิน
กลัวที่เขามาซื้อใช่ไหม
ใช่ ถ้าผมติดถนนนี่กลัว
อ๋อครับผม แต่ผมมองนะว่าแห้งนะยายนะ
จ้ะ
อ่าคอกวัวแห้งสะอาดเลยแล้วไล่ยุงยังไงครับกลางคืนนี่
อะไรนะคะ
กลางคืนนี่ไล่ยุงยังไงครับ
ก็ ก็ยังไม่ได้จุดเลย ไม่เคยจุด
ไม่เคยฉุด
ก็อยู่แบบนี้เลยค่ะ
แล้วใช้วิธีการยังไงครับทางนั้น
ก็ปล่อยแบบนี้เลยโล่งเลย โล่งเลยค่ะ
แล้วยุงไม่กัดนะครับคุณยาย
ลุงเขาบอกว่าไม่เห็นมีนะ แต่บางครั้งเขาก็เผาตรงนั้นในตรงมันจะมีบ่ออยู่ตรงนั้นน่ะอ่างอ่ะ
อ๋อเผาช่วยอยู่แต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าตลอดเนาะ
จ้ะช่วยอยู่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะก็ผัดผัดไป
ครับผม ผัดผัดไปเนาะ
จ้ะ
ครับผม
นี่เขาก็ถ้าเขาไม่เห็นแขกมาในคำบักใหญ่
กินดีมากเลยนะ
จ้ะ
ครับผม
มันนิ่ม
แล้วเคยเอาเกลือใส่ในน้ำให้วัวกินบ้างไหมครับนี่
ไม่ค่ะ เขาใส่ด้วยบ่
ถ้าเราเอาเกลือใส่ในน้ำนะ
บ่
วัวจะกินน้ำดีขึ้นเยอะขึ้นเพราะมันเค็ม
โอ้เหรอ ไม่รู้ด้วยนี่โอ้แนะนำยายหน่อย
เนี่ยเอาสักสักช้อนหนึ่งครับคุณยายใส่ลงไปในครุเนี่ยอ่าละลาย
บ่ อ๋อ ในนี้ใช่ไหม อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้ว วัวมันจะกินน้ำจากครุหนึ่งมันจะเป็นสองครุเลย
โอ
เพราะว่ามันกระหาย้น้ำ
เดี๋ยวยายจะเอาให้แล้วที่นี่
ครับผมใส่เกลือนะ
ค่ะ ใส่เกลือ อ๋อ ดีดีดีแนะนำ
แต่ของคุณยายทำถูกแล้วก็คือยายเวลาวัวกินฟางเนี่ยยายไม่โรยอะไรเนี่ยผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีแล้ว
ไม่ นี่
บางบางวัวมันเลือกกินไง
บอกอันนี้ไม่เลือกเลยนั่นคุณครูดูนั่น
อ่า ใช่ใช่ครับ อ่าครับผม
บางคนเขาจะแนะนำยายนะว่าให้ไปซื้ออะไรนะ
กากน้ำตาล
ใช่เอามาโรยโรยมันเหนียวยายว่าไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะมากิน
โอ้แสดงว่ากินดีมากๆอ่า
จ้าไม่ใส่อะไรก็กิน
ครับผมผมว่าคุณยายทำถูกแล้วนะ
เนี่ย จ้าไม่เคยเลย
ไม่ต้องโรยไม่ต้องอะไรให้กินให้กินธรรมชาติเลย
ไม่ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่ากากน้ำตาลเป็นยังไง
อืม
นี่ก็กินอย่างนี้เลยค่ะนี่มันมันนิ่มดี
ครับผม อ่ะฉะนั้นทำต่อไปนะ
จ้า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 
ห้ามห้ามห้ามโรยอะไรให้กินนะ
จ้า
เอาแค่เกลือใส่ในน้ำก็พอ
บางคนก็บอกว่าให้เอารำอะไรมาโรยใส่ โอ้ไม่ว่าก็ธรรมชาตินะเนาะ
อ่า มันซ้ำซ้อนเนาะ
จ้า
ครับผม